สวัสดีค่ะ พี่มีนเองค่ะ วันนี้พี่มีนจะพามาดูกรงน้องๆเนาะกรงน้องแฮมที่มีนนี่คือกรงแรกเป็นกรงของน้อง ซูชินะคะ ตอนนี้มีทั้งหมดสี่กรงนะคะ น้องๆ มีซูชิปูอัดตาแป๋วแล้วก็ทูน่านะคะ กรงทั้งสี่กรงก็จะเป็นกรงใหญ่หมดเนาะเพราะพี่มีนเลี้ยงพันธุ์ใจแอนแล้วก็เป็นพันธุ์ใหญ่ของเขาก็ต้องใหญ่ทั้งจักรทั้งกรงนะคะ มีพื้นที่เขาวิ่งเล่น นี่เด็กๆพี่มินก็สบายแล้วทีนี้ก็จะมีกรงใหญ่นะมีน้องซูชิแอบมา ดูว่ามีทำอะไรนะคะน้องๆ พอเรามีกรงใหญ่น้องแฮมเขาก็จะไม่เครียดแล้วเขาก็จะมีพื้นที่ในการวิ่งมากขึ้นนะคะ ก็ถ้าคิดจะเลี้ยงแฮมก็ลองดูสายพันธุ์ดูขนาดกรงดูของเล่นด้วยนะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้กด LIKE กด SHARE ให้ด้วยนะ แล้วอย่าลืมมีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้นะ พี่มินจะมาตอบให้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะน้องๆ บ๊ายบาย